ครับพบกับช่องสาระดี TV นะครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสวนนะครับ หลังจากไม่ได้ถ่ายนานแล้วว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ อันนี้คือถ่ายไว้แล้วแหละนะครับ แต่เพิ่งเสร็จนะครับ อันนี้ก็คือบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ ปล่อยน้ำลงแล้วนะครับ
ลงได้บ่นี่จ้าลงเล่นได้บ่ครับ
นี่คือบ่ออะไรคะ
นี่ครับ อันนี้ว่าจะเลี้ยงกุ้งฝอยกับหอย หอยขมครับ
โอ้
<laughs> นี่นะครับ แต่แต่ก่อนน้ำใสกว่านี้นะครับ ตอนเห็นตอนนั้นอันนี้ปลูกปลูกยังนะมา อันนี้ปลูกแหนลงแล้วบ่ครับ
จ้าเอาแหนลง
เอาแหนมาลงนะครับ
เอาแหนมาลง
เอาแหนมาลง
แล้วก็เอาฝุ่นอันเอาปุ๋ยคอกลงลูกให้มันเป็นอันนี่ที่เป็นเป็นฟองนะปุ๋ยคอกเลยนี่
อ๋อ อืมว่าอยู่ตอนนั้นน้ำใสนะครับ นี่คือเอาปุ๋ยคอกลงเพิ่มนะครับ เพื่อยังมะปุ๋ยคอกลงเพื่อ
เพื่อ
เพื่อให้น้ำมันเป็นนี่อันเขาเรียกอีหยังที่อันกุ้งพวกปลาเขาลงไปนะพวกแคนตอนที่
แพลงก์ตอนปะ
เอ่อที่มันกิน
อาหารนะนะ
อาหารของกุ้งของหอยนะลูก
อ๋อครับผมครับ อืมครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้พันธุ์กุ้งนะครับ ยังไม่ได้เอานะครับ แต่สระพร้อมแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้เลย
ตามมาค่ะ
เพาะร่มด้วยครับเพาะนี่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ถัดจาก กระบะปลูกผักสลัดเราก็จะเป็น อันนี้เป็นฟาร์มเห็ดนะครับ
ผักสลัดแนวตั้งนะคะ นี่
ต้นมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
โตมายังกับมะละกอแล้วคะเนี่ย
อันนี้เราเด็ดกินเรื่อยๆนะครับ จนมันออก
มันยังไงอะ
มันก็ได้ขึ้นสูงละ
หรอ
นะครับ ไม่รู้ว่า
ปกติเลย
จะได้ปลูกใหม่หรือยัง
เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปกินกับสลัดนะคะ
นี่
นี่
ไปโอ้โห
นี่คืออะไรคะ
นี่ก็คือหัวเชื้อเห็ดนะครับ เชื้อเห็ด
เห็ดอะไรคะ
อันนี้ยังไม่รู้ยังไม่ได้ถามแม่นะครับ
เฮ้ย ได้กี่วันแล้วคะ
อันนี้ซื้อมานะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จ น่าจะวันสองวันนี้นะครับ โอ้โห ระวังดินสไลด์นะครับ อันนี้เพิ่งคูนดินขึ้นไป
ตัว เดี๋ยวเราจะเก็บผักไปกินสลัดกัน
อ๋อ
ช่วงนี้ก็ฝนไม่ตกนะคะ ต้นไม้ก็จะแบบแห้งๆนิดนึง นี่ค่ะ ต้นกล้วยเราก็โตขึ้นเยอะแล้วนะคะ สวย ข้าวทำอะไรต่อคะ
นะครับ
ตรงนี้
โครงการก็จะปลูกผักบุ้งนะครับ ปล่อยน้ำลงแล้วก็เอาผักบุ้งดำนะครับ ผักบุ้งแก้วนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็อ่าตรงนี้ อันนี้ เดี๋ยวมาดูครับ
อืม
คุมสแลน
ก็คือโปรเจกต์ใหม่ของสวนตอนนี้ก็คือ เพาะเห็ดนะคะ เมื่อวานเนาะ
ครับผม
กับ
นี่ก็บ่อ
ทำ
แรกเลยนะครับฝนไม่ตกน้ำลดลงเยอะมาก
กุ้งเลี้ยงกุ้งอีกนะคะ
โอเคครับเพื่อนๆครับก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องสาระดี TV ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ